เรามาเยี่ยมผู้ใหญ่สาวนะคะ หมู่ที่
8 ค่ะ
8 ตำบลกำแพงเซานะคะ วันนี้ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผู้ใหญ่มีความ รู้สึกยังไงบ้างนี่ที่เห็นปลูกเต็มหมดเลยขนาด พื้นที่บริเวณป้ายมีตะไคร้มีพริกมีมะละกอเนี่ย
ภาพของตนเองนะคะ อย่างน้อยไม่ต้องซื้อที่ตลาด เพราะว่าเราต้องปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ ที่นี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นคนที่ชอบ อยู่ไม่นิ่งนะคะ ส่วนหนึ่งก็ได้อานิสงส์ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะเออ
คือมีมะเขือมีพริกมีพวกมะละกออะไรพวกนี้เพื่อเป็นต้นทุนทางด้านอาหารหนึ่งอย่างน้อยตะไคร้เนี่ยเราไม่ต้องซื้อเวลาคุณแม่ไปวัดดอกดาวเรืองเราก็ไม่ต้องซื้อ
อืม
มะเขือนะคะ สามารถเก็บทุกวันโดยไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้
ค่ะ อืม
ใช้สารเคมีนอกจากว่าเราใช้มูลสัตว์ที่มีอยู่ใช้ปุ๋ยคือมูลสัตว์นะคะ
ค่ะ ปุ๋ยจากมูลสัตว์ปุ๋ยคอกนะเราใช้ปุ๋ยคอก
มา ปุ๋ยคอก ค่ะมาใช้ในการบำรุงรักษาค่ะ
ค่ะแล้วก็ เนี่ยคนผ่านไปผ่านมาเงี้ย เด็ดเข้ามาเด็ดได้ไหมเก็บได้ไหม
ได้ค่ะได้ก็ปลูกผักกินอีก
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน
กันใช่ค่ะ
มีปลูกทั้งผักทั้งผลไม้หลากหลายนะคะ
มีอะไรอย่าง ค่ะ
ในบริเวณบ้านมีการจัดพื้นที่อย่างสะอาดสะอ้านแล้วก็
ค่ะ
ฉันคิดว่ามากกว่า30ชนิดแน่เลยค่ะแต่ละวันนี่เชื่อว่าผู้ใหญ่นี่ประหยัดได้วันหลายบาทสักเป็นร้อยได้ไหมเนี่ยไปพืชผักผลไม้ต่างๆ100 กว่าบาทนี่เดือน
นะคะมีรายละเอียด ก็100 กว่าบาทค่ะ ซื้อเฉพาะเนื้อสัตว์อย่างเดียวนะคะเนื้อสัตว์กับเครื่องปรุงนะคะพวกผักผลไม้พวกอันเนี้ยคือไม่ต้องซื้อเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ พอเดือนหนึ่งประมาณ3,000ปี36,000แล้วเฉพาะ
ได้ค่ะได้ได้
สามารถ ไม่ต้องฟักสตางค์ออกจากกระเป๋าแต่ละวันนะคะ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
นี่ค่ะนี่เลยค่ะคือความมั่นคงทางอาหารอย่างแท้จริง
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่ทำให้ ผู้บริโภคปลอดภัยแล้วก็ส่งต่อถึงเพื่อนบ้านให้มีความสุขเป็นการแบ่งปันอีกด้วยนะคะขอบ
จ้าได้ค่ะ